แค่ผมก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็ฮีโร่ Dampeer ทุกคนในโหมด ซี เอ็ม นะ วันนี้มาเล่นไปเลนกลางนะ มาโซโล่นะ เจอดอนนะก็
ศัตรูหายไป
โดนเขาสลัดขนรัวๆอยู่ แล้วก็มี supply ละ แต่กูก็ยังเจ็บอยู่แหละ มันเก็บ stack เรื่อยๆไง
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
นี่ทีมนู้นก็ตัวแท้งค่อนข้างเยอะนะ ผมไม่รู้กูจะกัดใครตายไหมนะ แต่ก็คงเล่นพวกไอ้นี่เหมือนเดิมแหละ เจาะเวกระทาฟ้าอะไรพวกนี้ เมื่อกี้ไม่มีกัด ถ้ามีกัดอาจจะฆ่าดอนได้
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ไม่น่าตายว่ะ เลือดห้าร้อยจริงๆผมจะไม่อัพสามนะปกติผมจะเอาหนึ่งสองมาก่อนแหละแต่ว่าเราเจอดอนไง มันก็ขนเรื่อยๆอ่ะผมก็ตีใกล้เงี้ย ก็เลยเอามาแบบตีดูดเลือดนิดหน่อย นี่กูตีมันแล้วเลยนะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
อ่านี่เรียบร้อย อันนี้มัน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 สดอย่างนั้นมันหิวอะ น่าจะตายอยู่แล้ว
ศัตรูหายไป
รูล่างไปเลยเพื่อน เฮ้ยทอมมันพกกันเวทด้วย ไม่ทัน ชกไว้ชกไว้ชก skill สามไม่ติดเลยอะ เออสวย
Ursa has gone kinetic.
ออกมาไม่ได้อัพสาม อะไรมาบวชเริ่มมงเริ่มใหม่
ศัตรูหายไป
ถ้าเรามี warp ซ้อนเดี๋ยวค่อย warp ไป โอ้เพื่อนตายก่อนวะ cancel เลย อันนี้มันสดกับผมเองนะ
ศัตรูหายไป
อันนี้เขาสดกับเราเอง ซื้อหวาดส้มมาวะ
The enemy is advancing. Set 'em up and knock 'em down.
เอาละมึงดอน อันนี้กูไว้เยอะ
ศัตรูหายไป
แล้วรีเจนนะดวงรีเจนปะ
Regeneration.
ไปลุยเลนล่าง หรือบนโดดกูว่าบนแทน
ศัตรูหายไป
สวนได้ปะสวน
The Legion have overrun a Hellborn F O B. Warrior! Ursa has gone kinetic.
เอ้ยโดนเฟียก่อน
The legend continues. Two graves. You fight the bear, you get slaughtered.
สวย
Two, three. Just target practice, baby.
โดนปลดอาวุธ จ่อเวทมาเลยไง
The enemy is advancing. The Legion have overrun a Hellborn F O B.
แย่ละ หวานแล้วมั้ง
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ เด็กๆไปน้อง
ทีมนู้น skill ก็น่ารำคาญเยอะอยู่นะทุกคน ผมยังไงก็ต้อง บี เค บี อ่ะ บิง บี เค บี อะไรเงี้ย ตาย ดอนก็
And stay down.
แม่งทำกันเวทไง ดวงกูลบเกาะ เอาตกใจเพื่อนตัน
Double damage.
ดาร์กดาร์กดาร์กไป โอ้โห ใช้ทุกอย่าง เฮ้ย วิเลบิงแล้ว
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ทรงเหมือนจะรอดยาก
Set 'em up and knock 'em down. Two graves.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ เด็กๆไปน้อง
เอ้ยยังได้หนึ่ง โชกไปด้วงหมัดโดเรมอน
แม่ นี่มันจะหรือเปล่าฮะ
รอดเปล่าวะนะ ว่ารอดยากแต่แอคกำลังมา มาแล้วแอคสับโบะ เล่นแดมเบื่ออยู่อย่างเดียวคือตายเก็บลูกแก้วไว้ มันกัดใครไม่เข้า
ระวัง
ฟิลเหมือนโซติล โซติลมันยังเก็บง่าย มันแบบเอ้ยเคลียร์คีปเก็บเยอะแต่เก็บง่าย
ระวัง
แต่แดมมันมี cooldown มัน cooldown นาน อะไรเพื่อนระวังอะไรวะ หกร้อย เฮ้ยดาร์กตาย เออเอาเอาไอ้นี่ได้ไหมเพื่อน ไอสัตว์โดนใบวะ เอ้ย skill มันน่ารำคาญจังวะ
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
วิทเลเจาะเวทเลยอะ โอเคผมได้บิงแล้วแต่ลูกแก้วยังไม่สาม แล้วก็ยังไงก็ต้อง บี เค บี ทุกคนงั้นไม่ไหว ใบสองตัวมีวิดิกกูต้องฆ่าใครดีวะ วิดหรือวินดิดีวะ แต่ว่าวินดิมันก็ก็ดีอะวินดิมันไอ้นี่กว่า ไม่มีกัด ดาร์เข้ากลางต่อหรือเปล่า สามวิ สองหนึ่ง เฮ้ยมันเข้าไปงั้นนะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
อ๋อเหี้ยเรียบร้อยแย่แล้ว
เริ่มมีกลิ่น แล้วนะเด็กๆไปน้อง
The enemy is advancing.
ไม่ได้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 
Regeneration.
The enemy is advancing.
อยากได้วิทเลยอ่ะ
The enemy is advancing. The Hellborn have overrun a Legion F O B.
ทีมเราก็บิงเยอะอยู่ แต่ทีมมันมีวินดี้ไง มีวินดี้มีวิทตัวหน้ารำคาญ ตายปะนะปืนแน่เลยนะ
ระวัง
บายแล้ว
ระวัง
Set 'em up and knock 'em down. And stay down! Ursa has gone kinetic.
ยังบิงไม่ได้ ยังบิงไม่ได้ เฮียโดนดาร์กไป
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
ถอยไป
หกสิบบาท ได้แล้วแบ็คคิงบาร์ น้ำมันขวานแล้ววะ มันจะทำ บี เค บี ต่อ ยูเห็นวิเลแป๊บๆ
Illusion.
ผมขอคาถาฟ้าคนหนึ่งได้ปะ เห็นออกมาสองคน
ระวัง
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ นี่กูพูดเพราะอ่ะ วิทย์ยังไม่เข้านะ แล้วกู บี เค บี ไปแล้วด้วย
ระวัง
สวยโดนคู่
Ursa warrior! The legend Dig two graves. And stay down.
สวย
Collect your trophy.
โอเคเดี๋ยวเราเพื่อนมีเพื่อนอัพดาฟ้าให้
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
กูก็ล่อกิมมอเลยไหม เฮ้ยดาร์กดันต่อดาร์กดันต่อ กู ไปกำจัดคีป
You fight the bear, you get slaughtered.
ทิ้งด้วย
And stay down!
Thank you โอเคลูกแก้วเก็บได้หกนะทุกคน แล้วก็ทำให้ตู้ skill เรามันแรงขึ้นนั่นแหละเฮ้ยไปไม่ทันนะ ตายหาฟินถอยถอย
ตามเพิ่งลือไปเลย
Double damage.
ห้าวิมีกัด มันบ้านเขาอะเขาน่าจะหวาดไปแล้ว เฮ้ย อืม โดนใบ โดนหนืดด้วย เฮ้ยสวย กูเสียแบ็คไปแล้ว
ระวัง
Illusion.
ไม่รู้มีหวาดไหม
ระวัง
นั่นไง โอเคหกลูกแล้วทุกคน
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
บี เค บี สามสิบวิอ่ะ คองไหม คองไหม คองให้ฟินไหม บี เค บี กูคูดาวอยู่เพื่อน ขอลองเดินหาในป่าเผื่อดาร์กมาแอบฟาร์ม นี่ไงเพิ่งฟาร์มไปจริงด้วย แต่มันไปแล้ว
Simian target eliminated.
ก็จะได้กินหมอแล้ว อันนี้มันต้องขอครับอ๋อขอแรลลี่ ฟินมีของไปซอยเพื่อน
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
กดเห็ดดีกว่าวะ วิเลมันมีเสื้อวะเสื้อคลุมเซรามูน นะเพื่อนกูติดเครื่องละ
The Hellborn barracks are liquidated.
ดวงกูสตาร์ทรถละ
ระวัง
The Hellborn barracks are liquidated.
โอ้โหโดนใบยังไม่กด back
เด็กๆไปน้อง
Just target practice, baby.
เฮ้ยฟินฟรียูมีของด้วย วิเลยังอยู่ เฮ้ยเสื้อลั่นเลยเหรอวะ ผมกำลังคิดว่าจะทำอะไรดีอะชิ้นสุดท้ายเนี่ย
เข้าปะทะตรงนี้
เล่นใบดีไหม
ระวัง
ผมเพิ่งใช้บิงไป วิเลมาด้วยวะ บี เค บี สิบวิอ่ะ แต่อยากบวกอยากฆ่าวิท ไอสองตัวหลัง
This battlefield is mine!
สวยเพื่อนมันโดนลบเกาะหมด
And stay down! Ursa has gone kinetic!
เพื่อนไม่มีคอแล้ววะ อ่ะจบแล้วทุกคน จี จี เกมนี้ Dampeer ประมาณนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe
Select your trophies.
ไปเจอด้วยเจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็ประมาณนี้นะก็ทีมผมโหดมากเลย <laughs> คือทีมทีมเราโหดมากเลยอะเกมเนี้ย อ่ะวันนี้ไปแล้วบายครับ